นายของของหนูหรือคนเจ้านายในบ้านก็คือพี่คลาวเดียอย่างเงี้ยค่ะที่ที่รับบทเป็นเป็นอารยาเขาจะต้องแบบ เหยียบมาที่ศีรษะของตัวละครไข่มุก ซึ่งหนูรู้สึกว่า ฉากเนี้ยมัน impact มากๆในในทางภาพที่มันส่งผลต่อความรู้สึกคนดู แล้วก็ในตัวละครไข่มุกเองหนูรู้สึกว่ามันแบบ มันมันอัดแน่นไปด้วยมวลความรู้สึกที่หลายอย่างมากๆ จนเกินที่จะบรรยายเกินที่จะพูดออกมาเป็นคำพูดได้ ออกมาแบบเกินความคาดหมายของหนูไปมากๆค่ะ ชอบมากไข่มุกกำลังคิดว่าตัวเองเนี่ย เหมือนเหลือตัวจิ๋วเดียวอะค่ะ เหมือนบนโลกใบนี้แทบจะไม่มีพื้นที่ให้ให้ตัวละครนี้ได้ยืนอยู่เลยด้วยซ้ำแบบ แค่แค่อากาศที่จะได้หายใจเข้าไป แล้วมันมีความแบบเป็นพื้นที่ของตัวเองยังแทบจะไม่มีเลยอะไรเงี้ย ก็ฉากนั้นเป็นฉากที่ทำให้หนูอะได้เข้าใจถึง ถึงการถูกกดขี่ทาง สังคมหรือชนชั้น หรือการแบบ การเสียดสีการดูถูกกันบางอย่าง ซึ่งหนูก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันมีมันมีคนที่เขาถูกกระทำแบบนี้อยู่จริง ๆ บนโลกด้วยเหรอเนี่ย เพราะว่าแบบในประสบการณ์ชีวิตเราเราก็ยังไม่เคยเจอมาก่อน